Get low when the whistle go.
ครับเรื่องเล่าเนวี่เทป5แล้วป้อมครับ
พึ่งค่ะ
แคนดี้ค่ะ
เจมส์ครับ
โอ้โห
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีลีลาตลอดเปิดตัวธรรมดาไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีเขาต้อง
เทป 2 หรือ3นะที่เป็นแบบ
เขา เทปสามเทปสาม
ดึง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 เทป3เหรอ
เขาต้องมีนิดนึงเขาต้องมีนิดนึงไม่ได้คือเราไม่มีอะไรโชว์ไงเราต้องมาเน้น
เทปนี้เปิดตัวงี้ระวังไอ้นนท์รจนะมันมาเก็บไปนะ
ฮะ
เหมือนอยู่กับซุปตาไงไม่รู้
ที่สุดอ่ะ
หล่ออ่ะ
โอเคครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
เปิดที่6นัดที่ผ่านมาใครชอบแมตช์ไหนเพราะอะไรนะเกริ่นเบาๆเบาๆก่อนส่วนมากก็คนจะชอบสระบุรีกันเพราะว่า
เราชนะ
เราชนะ
2-0 เก็บ3แต้มแรกในไทยลีกได้ ครับผมอ่ะเริ่มเลยที่แคนดี้ก่อนเลยชอบแมตช์ไหน
แมตช์สุดท้ายค่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้สัมภาษณ์นักบอล
สุภาพนักบอลแมตช์ท้ายเจอใคร
ฮะ
เจอใคร
น้องขวัญ
ทีมเนี่ยทีมที่เราแข่งด้วยเราเจอทีมอะไร
เราอ๋อสระบุรีค่ะอะไรเกา
กอล์ฟสระบุรีนะ
กอล์ฟสระบุรีค่ะ
ไอ้น้องขวัญนี่น้องขวัญคนไหนวะพึ่ง
เบอร์27ค่ะพี่ขวัญ
ขวัญ
สิทธิศักดิ์ตารพันธ์ครับ
อ๋อโอ้โห
ไม่ที่สำคัญคือเวลาสัมภาษณ์น้องรู้สึกตัวเองขาวขาวโอโม่เลย
อย่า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 
พี่ขวัญก็ขาวนะ
แต่ขวัญก็ขาวนะ
ขาวนะ
ศรีศักดิ์ตรพันธ์นี่แฟนคลับเยอะ
ครับ
แล้วน้องตัวดำๆคนไหน
อย่าอย่าอย่าคนนั้นเดี๋ยวคนนึงน้องพีมน้องพีม
บอกว่าเฮ้ยใช้คำว่าผิว
พีมพี่ไม่ได้พาดพิงนะน้องพี่ไม่ได้พาดพิงนะ
เข้มเข้มคมคม
เออ
น้องคนที่เขาคมคมอ่ะน้องพึ่งอ่ะ
เพิ่งชอบแมตช์เทโรค่ะไปเยือนเทโร
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นแต้มแรกที่เราได้ในไทยลีกค่ะ
เต็มเลข
แต้มแรก
แต้มแรกตอนนั้นเสมอ 0-0
เสมอ0-0ค่ะแล้วก็นักเตะราชนาวีเนี่ยได้ไปดวลฝีเท้ากับนักเตะระดับทีมชาติด้วย
เช่น
เช่นเจชนาทิพย์
เมสซี่เจ
เมสซี่เจหรืออดิศักดิ์ไกรสอนค่ะ
นั่นแน่ AK9 โอ้ในข้อมูล
นั่น
AK9
นี้ใช้ได้นี่ล่าสุดนี่น้องพึ่งเป็นแอดมินของเพจขอบสนามไทยพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
เฮ้ แอดมินนะครับขอบสนามลีกหน้าตาแบบนี้นะ
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ ดูนะครับ
หน้าตาอย่างนี้
ถ้าพูดอย่างนี้ขึ้นไหวอย่างนี้นะครับ
ครับ
เจมส์
ผมคือแมตช์ที่เจอกับอาร์มี่เลยนะ
แมตช์แรกเลย
แมตช์แรกที่เจอกับอาร์มี่เลยก็คือเหตุผลข้อหนึ่งก็คือเป็นแมตช์แรกที่ราชนาวีกลับมาเล่นในไทยลีก
อืมค่ะ
ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ของคุณป้อมครับ
ทำไม
กูนึก
อ่าอย่
ว่าจะไม่มีใครถามกูจะแล้ว
กำลังรอ
าคิดว่าจะรอด
รอแล้วเนี่ยรอถามกูไหมโอเคขอบคุณครับเอาผมว่าไม่น่าเชื่อว่าตรงกับเจมส์
กำลังรอค่ะ
อาร์มี่
ทำไมอะคะ
เพราะตอนนี้อาร์มี่เป็น top four เราแพ้
ใช่
top four ด้วยสกอร์ 1-0 ด้วยลูกนิ่งฟรีคิก
ลูกเดียวเอง
แล้วเกมก็ ถือว่าเราเล่นได้สูสีนะ
สูสีครับวันนั้นเล่นได้สูสีแบบ
และเพิ่งกลับขึ้นไปด้วย
มีโอกาสโต้มีโอกาสรับแล้วก็โต้กลับเสียวๆได้หลายจังหวะมาก
ครับ6นัดที่ผ่านมาก็นะสำหรับพวกเราก็รู้แล้วนะว่าใครชอบแมตช์ไหนบ้างสำหรับแฟนรายการก็เม้นต์แล้วกันนะว่า
ค่ะ คอมเมนต์กันได้ค่ะ
ครับแมตช์ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวให้ในช่วงต่อไปเลยเดี๋ยวให้คุณทัศน์เนวี่และ
กับนนท์ไวทีน
กับนนท์ไว้
น้องนนท์ไวทีน
นนท์ไวทีนนะครับเป็นคนแจก
ครับพิธีกรใหม่ของเรา
ครับผมก็ แก้วรอบนี้นะ เป็น
เป็นล็อตสุดท้าย
รุ่นหายากแล้วเป็น rare item
รุ่นหายากแล้วเป็น rare item แล้ว
ลาย มันจะหายากเพราะฉะนั้นใครได้เป็นโชคดี
ครับ
ส่วนแก้วใบใหม่จะเป็นลายอะไรก็ต้อง
ต้องคอยติดตาม
ติดตาม
สวัสดีครับกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับช่วงที่ทุกคนรอคอยเรามีอยู่2นัดนะครับสระบุรีและนัดที่เราออกไปเยือนเทโรนะครับนัดสระบุรีมีคุณจตุพลคณิตอุ่นอูนะครับอุ่นน้อยออกเลยแทนใคร
คุณคณิต
คุณจตุพลแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
สดๆนะครับเหลือคนสุดท้ายได้นะ
ไปเลยไป
มาแล้วครับคุณคณิตเสร็จไปแล้วนะครับใครชนะได้แก้ว1 2 จึ๊บ1 2 2ผู้ที่ได้แก้วคนแรกนะครับคือคุณจตุพลเหลืองชมพูนะครับเตรียมรับแก้วนะครับติดต่อกลับมาต่อไปนะครับ
ยังไม่รู้
DC เทโลมีอยู่4ท่านผู้สั่งแทนคุณเจษฎาครับ
แคนดี้
แอนดี้
แล้วก็
เนฟ
เอาน้องนนท์ดีกว่าแคนดี้แทนคุณเจษฎานะครับน้องนนท์แทนคุณอำนาจครับ
ครับ 1 2 3
คุณเจษฎาตกรอบไปแล้วผมคุณเบญญานะครับส่วนน้องคุณอมรินทร์สอง ใครวะ
อำนาจมันเป็นอำนาจนะครับ
มีอำนาจแล้วเหรอ อันนี้จะเป็นการชิงชัยแก้วใบสุดท้ายมันจะกลายเป็น rare item ที่จะไม่มีอีกแล้วนอกจากคุณจะไปทำเอาเองนะครับ
ใครเรียกผมได้แก้วหมดเลยเนี่ย
ออกมา อานนท์สรุป
สรุปเลย
สรุปก็คนที่ได้แก้วนะครับสำหรับอันนี้ก็ของผมก็2คนก็ได้หมดเลยก็มีคุณอำนาจนะครับแล้วก็นะครับ
ทุกคน
จตุพลนะครับที่ได้แก้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่ 0815766333 นะครับผมเจมส์ครับผมเจมส์เนวี่ฮะ
ให้เบอร์นี่ไม่ห่วงสาวโทรมากันเลยทีเดียว
โอ้ยรับหมดครับ คุณ
คนละครอบครัวนี่เป็น family man ตัวจริงล่าสุดเพิ่งแจกไอ้แคมเปญ
ครับผม
แบบว่าคู่รักคู่แฟนวันไปใครได้ใครได้
ครับผมคุณแคมเปญใช่ไหมอาจารย์แม่ครับ
เฮ้ยอันดับหนึ่งดิ
อ๋ออันดับหนึ่งคุณเล่าขมโซดาหวานครับ
เสียสละมาก
เสียสละมาก
สละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
อยู่ไกล
อยู่ไกล
ใบหนึ่ง ขอใบหนึ่ง
โทรแก้ไปแล้วโทรแก้แล้วรีบโทรแก้เรารีบไป
ใบหนึ่ง
เรื่องเล่าเนวี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
แล้วก็รู้สึกยังไงกับการที่มาเชียร์ติดตามราชนาวี
ก็รู้สึกดีนะเป็นกิจกรรมร่วมกัน ของครอบครัวอันดับแรกนะพอเริ่มจากครอบครัวเสร็จแล้วก็จะมาพบปะเพื่อนฝูงหลากหลาย ก็ได้เพื่อนได้ มีมิตรภาพใน เพื่อนๆต่างๆที่มาเชียร์บอลด้วยกัน
วันนี้เราจะมาดูเกมระหว่าง ราชนาวีครับกับกราฟสระบุรี อยากจะถามพี่ว่าลูกเกมวันนี้ครับจะเป็นยังไงบ้าง
ดูเกมนะโดยรวมนะครับคือเป็นเกม ทีมจังหวะครับสำหรับเดียวอาจจะจังหวะเร็วกว่า แต่ว่านาวีนะผมดูระหว่างฝึกซ้อม ดูอุ่นเครื่องต่างๆเนี่ยผมชอบจอจี้ตัวเดียว
ครับผม
ต้องวันนี้หน้าจอจี้
แสดงว่านักเตะในดวงใจก็น่าจะเป็น
จอจี้ครับผม
คุณกำลังประสบปัญหา หากิ๊กไม่ได้ใช่หรือไม่
เราแฟนคลับราชนาวีจะรู้กันดีครับสำหรับอาจารย์แม่ไม่ว่าจะเป็นราชนาวีระยองตั้งแต่ราชนาวีระยองตอนนี้ก็ยังเชียร์อยู่ครับแบบขอบคุณมากครับพี่
จ้ะครับครับ
ก็อยากจะถามว่าลูกเกมสำหรับครึ่งแรกนี่เป็นไงบ้าง
ดีค่ะสูสีดี ก็ขับ ผัดกันลุกนะ โอเคดี แล้วก็มาดูครึ่งหลังกันว่า ใครจะแก้เกมมาดีกว่ากันนะคะ
คิดว่าครึ่งหลังรูปแบบเราจะดีขึ้นหรือว่ายังไง
วันนี้เราจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้
น้าชื่ออะไรครับ
ใช้ฉายาของคุณศึกสระบุรีครับ ชายคิกาปูครับ ชายคิกาปู
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงกับลูกเกมวันนี้ครับ
ในครึ่งแรกแล้วเราสระบุรีเหนือกว่านะเหนือกว่าประมาณสัก 20%นะ ลูกเกมคือสระบุรีจบไม่ได้ ความโดยรวมก็ถือว่าสูสีกัน ก็ครึ่งหลังก็ต้องวัดกึ่นของโค้ชครับ ว่าจะ แก้เกมยังไง
ช่วยได้ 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 ได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้ ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้ ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้ ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้ ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้
ไม่ใช่วันของเขาแล้วครับวันนี้แล้วยิงยัดปัดเอ้าเข้าไหมเข้าไหม ไม่รอดแล้วครับล้ำหรือเปล่าไม่ล้ำเฮเลยครับ 1-0 ครับราชนาวี
โอ้จากจะโดนก่อนครับโอ้ได้โต้มาช็อตนี้นี่ คือพี่สารพยายามเซฟเต็มที่แล้วแต่ว่า แต่จังหวะเข้าที่เข้าทางแล้วก็บวกในช่วงจังหวะดูครับจังหวะซ้ำลูกนี้ล้ำหน้านะครับโอ้ยิงอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแต่แรกอยู่แล้ว โอ้โหแต่ผู้สินให้ครับ คงไม่
คืนสั้นๆทางด้านนี้ยิงเอ้าโอ้โห งดงาม โอ้โหประตูลูกนี้เสียเหลี่ยมเสียราคาเลยครับโดนเสียบเข้าไปแบบนี้
คือทำท่าเหมือนจะไม่ยิงนะครับ
ก็อยากจะถามความรู้สึกวันนี้ครับว่ายังไงบ้าง
ความรู้สึกวันนี้สุดยอดมากครับ คือเรารอคะแนน3คะแนนมันมานาน พอได้วันนี้เหมือนปลดปล่อยแล้วก็เหมือนปลดล็อกครับ แล้วว่าแมตช์ต่อไปก็น่าจะดีกว่านี้ด้วยครับ
ครับ
ผมคิดว่า ทีมกำลังดีเล่นกำลังมั่นใจ เพื่อนเพื่อนก็กำลังมั่นใจตัวเอง ผมคิดว่าแมตช์หน้า อย่างน้อยก็จะเสมอ ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ ครับ ถามความรู้สึกของพี่เลยวันนี้พี่เล่นดีมากเลยพี่รู้สึกไงบ้าง
อ๋อมันก็ต้องยังต้องปรับปรุงครับต้องแก้ไขอีกเยอะครับยังต้องพัฒนาแล้วก็ช่วยทีม อีกนานครับ
ครับแล้วนัดหน้าไปเยือนบุรีรัมย์พี่มีความรู้สึกแบบยังไงบ้างครับในการเตรียม
มันก็โอเคครับมันเราไม่มีอะไรจะเสียเราก็ต้องเอาแต้มจากบุรีรัมย์ครับมันเขาทีมใหญ่เราทีมเล็กเราไม่มีอะไรเสียแล้วเราไปได้แต้มหนึ่งกลับมาจากบุรีรัมย์ก็ถือว่าคุ้มครับ
เราก็แบบไม่กดดันนะพี่
เราไม่กดดัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My name is
My name is Martin, and I'm the goalkeeper coach. Okay, so we try to improve the goalkeepers in Navy.
What do you feel?
I'm from Spain.
Wow. Oh wow.
Feel well. I feel very, very happy overall because of the crowd, the fans. They need this victory. It's very important for them and for the team. So I'm very happy for all the fans. I hope they enjoy.
ดีครับ แฟนบอล happy ดี นัดหน้าก็หวังว่าเจอบุรีรัมย์ก็ไม่ใช่งานง่าย แต่ว่านักเตะก็ จะโชว์ฟอร์ม แล้วก็เล่นสไตล์นี้เก็บบรรยากาศแบบนี้ไว้ แล้วก็ ยันเสมอบุรีรัมย์ได้ครับ
คุณได้
นะครับไปทีมไอทีมนะครับ
ไวทีน
ครับ
โอ้สนุกสนานนะ
สนุกสนานกันมากเลยทีเดียว
ทีมไอทีแล้วยังมีทีมไวทองด้วย
อะไร
ผสมเลยทั้งไวทองทั้งไวทีนเฮ้ยรีบพูดเดี๋ยวมัน
จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วอ่ะอายุห่างกันแค่2-3
จ้ะ
ปีเอง
เหรอ
อืม
ใช่
แต่ที่ไม่ไปคุณน้องเขาหมอง
โอ
โอ้ ครับครับ
โอเค
โอเคยังไงนะเจมส์ต่อไปเรามีช่วงที่แบบโอ้โหช่วงนี้แบบ
ครับ ตรงนี้เยาวชนที่ข้างใครฟุตบอลหรือว่าแฟนบอลของเราเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องดูเลยครับ
น้องๆหรือจะเป็นพี่ๆที่เล่นไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังอยากจะเล่นอยู่ก็มีประโยชน์
ครับ
อยู่ค่ะ
ครับ
ทำไมมีอะไรเนี่ย
วันนี้เรามี นักฟุตบอลที่กำลังฮอตในช่วงนี้เลย
ฮะทีมไหน
ที่ ทีมราชนาวีสิ
ของทีมเราเลย
อ๋อ
แม่คุณนะ
ค่ะราชนาวีค่ะ
ครับซึ่งให้เกียรติมาในรายการเราด้วย
เป็นคนแรก
เป็นคนแรก
เป็นคนแรกของรายการ
ที่ให้เกียรติมารายการเราด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังฟอร์มดีเลย
ครับ
เป็นใครกับช่วงอะไรรู้ไหม
บอกไม่ได้ค่ะตอนนี้
อ่า
อ่า
ใช้ได้
ต้องคอยติดตามนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับ
โอเคครับ
ค่ะ
คุยกันจะจะ
คุยกันจะ กับ
กับ
ผมสุวิทยานำศิลาครับ
ครับ
ตำแหน่งกองหลัง
นี่
ครับนี่ไงล่ะ
นี่มาครบ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นปายครับ
อ่ะเข้าเรื่องเลยมาใครถามก่อนดี
ครับผมก่อนเลย
อ่ะมา
หลังจากที่แฟนคลับเรามีเยาวชนเยอะนะอยากให้น้องๆอยากให้น้องปายเนี่ยช่วย เล่าถึงวิถีชีวิตความเป็นมาของกว่าจะมาเล่นฟุตบอลคือเราขึ้นมายังไงกว่าจะมาเล่นไทยลีกตรงเนี้ย
กว่าจะมาเป็นนักบอลไทยลีกระดับสูงสุดของประเทศ
กว่าจะมาเป็นนักบอลไทยลีก
ก็ จบจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ
ฮะ
อืม
นี่เด็กคริสเตียน
จริงดิ
เด็กคริสเตียน
นะ มาอยู่
ครับผม
ค่ะ
สัตหีบมันเล็กๆนะนี่กรุงเทพคริสเตียนเพิ่งรู้แล้วไงต่อ
ไอ้ยะ อ่ะ
ก็ เรียนเข้าเรียนตั้งแต่ม.4 ครับ
โควต้านักกีฬา
ครับผม
จากไหนฮะมาต้นจากไหน
ม.ต้นจากเพชรบูรณ์ครับ
โอ้โหเนี่ย
น้องๆนะฮะสัตหีบนะฮะที่เป็นนักบอลหลายๆคนเพชรบูรณ์
ครับ
สัตหีบก็มีโอกาสไปคริสเตียนได้
ครับ
เรียนฟรีด้วย
ครับผม คริสเตียนรุ่นนั้นก็ มีเก่งๆหลายคนครับ
ใครครับ
อย่างเช่น
อดิศักดิ์ไกรสอนอย่างเงี้ย
รู้จักไหม AK9 แล้ววันแมทที่เจอเทโรนี่ได้ทักเขาไหม
อ่ะอีก
ก็คุยกันครับ
เพราะว่ารุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนกัน
ครับเพราะว่า
รุ่นเดียวกัน
เขาเป็นรุ่นพี่ครับปีหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยสงสัยว่ะคนเคยเป็นโตเล่นมาเป็นเด็กด้วยแบบเนื้อออกมาเล่นบอลตั้งแต่แบบ
เออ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 โตเลย
เป็นนักบอลโรงเรียนอ่ะถ้าเจอกันนี่เตะกันแล้วชิบหายใช่ไหม
ใช่ใช่
เจอกันก็ ในเกมก็คือ ศัตรูครับ
<laughs> เออนี่ไม่มีใครถามว่าอย่างนี้เออชอบโอเคโอเค
เออนี่ เออ
ครับ
จับพลัดจับผลูไปยังไงไปอาร์มี่
ไปอาร์มี่ก็ตอนนั้น จบม.6 มาก็มีนักกอล์ฟครับพงพันธ์
นักกอล์ฟ
อ๋อ
วงสุวรรณครับ
ครับ อ๋อครับ
ตอนนั้นจบ
เซ็นสัญญาเลย
ม.6 ที่คริสเตียนแล้ว
จบที่คริสเตียนครับผม
ครับ
เล่นอาร์มี่ช่วงท้ายๆก็เล่นเซนเตอร์ครับ
อ๋อคือช่วงต่อเนื่องช่วงนั้น
ฤดูกาลที่ 3ลงตัวจริงป่ะบ้าง
ก็ ลงบ้างครับ
ตอนอยู่อาร์มี่นี่ตอนนั้นนี่ก็ตอนนั้นศูนย์หน้าไหนที่ว่าเด็ดที่สุดช่วงนั้นนะที่อยู่อาร์มี่นะที่โหแม่งจับยากที่เป่งเลยใครที่ได้ประสบการณ์จากเขามา
เรียนโดครับ
เลนโดนี่อยู่ทีมเดียวกันเนี่ย ใช่ป่ะ
เรียนโดอยู่อาร์มี่ปีที่ผมเข้าปีแรกครับ
อ๋อแล้วเขาก็ย้าย
เขาก็ย้ายไปอยู่บีจีครับ
แล้วเจอกันตอนบีจี
ครับ
หวดกันมันไหม
หวดกันนั้นไว้ แมตช์นั้นไม่ได้ลงครับ
ทันไหม เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแบบที่ลงเอาแบบที่ลงนี่เอาแบบที่เราได้ประสบการณ์จากเขาที่เอาที่ลงที่ได้เป็นปะทะเขาที่
แมตช์ที่ลงก็
ใคร
ไกบี้ครับ
กอง ไกบี้
เฮ้ยมันก็มาเจอกันอีกทีนะเมื่อเดือนที่แล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นอยู่โอสถครับ
ตอน
แล้วตอนนี้ล่าสุดอยู่บีจี
ใช่ครับ
ใช่
ต่างกันไหม เขาพัฒนาขึ้นหรือเขาแก่ลงมันเลยช้าลงยังไงไหม
ต่างกันไหม เขาก็ เร็วเหมือนเดิมครับ
หรอแล้วมันวิธีรับมือเขายังไงเนี่ยข้ามนี้ยังไงเนี่ยมัน
ครับผม วิธีรับมือครับไม่ต้องประกบใกล้ตัวครับ
เดี๋ยวนะเทคนิคสำหรับกองหลังสำหรับน้องๆการเจอศูนย์หน้าความเร็วสูงนรกอย่างไคบี้เนี่ยต้องเล่นกับเขายังไง
ต้องใช้ การอ่านเกมเยอะๆครับ
ยังไงมันอ่านยังไง
ก็ ดูว่าเขาหันหน้าที่จะวิ่งหรือยังอะไร
ยังไงนะลุกดิ
หันหน้า
ดูเฟรมที่ดูเฟรมดูเฟรมนี้ลุกดิลุกดิคนนั้น
ครับ
หันหน้า
อย่างนี้สมมติพี่เป็นไคบี้นะ
ครับ ครับ
ผิวไม่ได้แต่ไม่เป็นไร ยังไงสมมติจะยังไงวิธีการยืนยังไง
ก็เปิดช่องให้วิ่งครับ
เปิดให้เขาไปเลย
ครับ
สมมติเอ้ามันเขาไม่ไปยิงประตูเหรอ
อ๋อดักเหยื่อล่อไงคุณเขาเรียกดักเหยื่อล่อเออ
เรา บีบให้ออกข้างๆครับ
ครับ
สมมติแคนดี้เป็นประตู
ครับ
จะยิงประตู
ครับ
ไม่ให้ไปทางนี้
ครับ
กันไว้กันไว้
ไม่
กันไว้ให้เลาะริมเส้นไว้
กันไว้
ทำไมน้องเขาไม่หันมามองประตู
อ๋อ เขิน
ก็ใช้ความรู้สึกครับ
ใช้ความรู้สึก
ให้ความรู้ เออ
เฮ้ยแต่นี่คือจริงๆนักบอลเดี๋ยวหลังจะมีเซนส์ว่าอยู่ห่างจากประตูเท่าไหร่
ไงล่ะไงล่ะ ประตูอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงจุดไหนของสนามเนี่ย
น้องๆนะฮะรุ่นใหม่นะฮะเป็นกองหลังนะฮะเทคนิคจากพี่ปายนะฮะ
ครับ
เวลาเจอศูนย์หน้าความเร็วสูงลกเนี่ยบังให้เขาไปในทางที่
แคบครับ
แคบคือมุมธง
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะมาช่วยลุมทึ่งแม่งใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติพี่แขกพี่กำลังเลี้ยงบอลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโกอยู่นู้นเดี๋ยวบังเฮ้ยไปไม่ได้เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า
บังครับ ใช่ครับต้อนออกไป
แล้วเดี๋ยวเพื่อนเรียกเพื่อนมาช่วยใช่ไหมโอ้
ครับก็จะมีเพื่อนมาซ้อน
เพื่อนมาสอน
เดี๋ยวเพื่อนซ้อนหลังอีกทีนึง
ครับผม
โอ้เป็นเทคนิคจากปายครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เยี่ยมมากเลยนะสำหรับกองหลังนะฮะเยาวชนนะฮะราชนาวีหรือสัตหีบนะฮะหรือทีมกรอก็มีนะ
ครับผม เออครับ
หลายทีมมาเอ่ยชื่อไม่ได้ก็ว่ากันไปนี่คือเทคนิค
เทคนิค
โอเค
จากนักเตะระดับไทยลีก
ก็รู้เรื่องแล้วว่าเขามายังไงเดี๋ยวให้สาวๆถามบ้างเป็นทีของสาวๆแล้วถึงเวลาถามก็ถาม
เนี่ย
ตอนนี้พึ่งก็ขอถามถึงอาการของปายดีกว่าเนาะรุ่นเดียวกันเนาะ
ครับผม
ถามถึงก่อนว่าเนี่ยหลังจากวันนั้นที่เจ็บเนาะที่เจอสระบุรีตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นครับ
อืมแล้วช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีซ้อมกันทุกวันเลยปายได้ลงไหม
ไม่ได้ลงครับก็
ยังไม่ได้ลง
รักษาการบาดเจ็บอยู่ครับ
อืมเริ่มวิ่งได้บ้างหรือยัง
ก็วันจันทร์นี้น่าจะวิ่งเบาๆได้ครับ
อืมแต่ที่ผ่านมาก็คือยังไม่ได้ลงสนามใช่ไหมคะ
ยังครับผม
อ๋อ พี่เคนที่
อ๋อเฮ้ย
เห็นดิเห็นพี่
มีแฟนยังคะ
โอ้ยอยู่ชัดเจน่
นี ไงล่ะ
ยังครับยังครับ
ยังค่ะ
คือแบบสาวๆหลายคนเขาอยากรู้ไงว่าสเปคน้องเขาเป็นยังไง
สาวหลายคนจริงเหรอเอ้ยไม่มีแฟนจริงนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะไอ้บอกกล้อง
ครับยังไม่มีครับ
บอกกล้องก่อน
หายไปจากรายการหาคู่ไปแล้วอ่ะเต็ม
ครับอยากให้น้องปายพูดกับน้องๆแฟนคลับราชนาวีนะครับน้องๆเยาวชนที่กำลัง มองพี่ปายเป็นพี่ปาย
อ่า
เป็นไอดอลในอนาคตต่อไป
ว่าให้แบบ
หลังจากเทปนี้แล้วนะ
อาจเป็นเด็กที่อยู่เพชรบุรี
เพชรบูรณ์
คิดผิดอีกแล้ว
คนจังหวัดเลยน่ะ
เพชรบูรณ์
ครับ
หรือสัตหีบเมืองเล็กๆของเราหรือจังหวัดไหนก็ได้
ครับ
โอเคเชิญนะ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลกันครับ ก็อยากให้แฟนบอล ร่วมแรงร่วมใจเชียร์แบบนี้ครับ เพราะว่า แฟนบอลคือส่วนหนึ่งที่ ทำให้นักฟุตบอล มีแรงจูงใจครับ เพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็ ถึงผลงานจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อแฟนบอลครับ แล้วก็น้องๆเยาวชน ก็ อยากให้ตั้งใจครับ พัฒนาตัวเอง เพื่ออนาคตเพราะว่าฟุตบอลสมัยนี้สามารถเลี้ยงชีพได้ครับ
นะ
ครับผม
ก็มีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีแล้วครับ
คนต่อไปอยากให้เพื่อนนักบอลคนไหนมาออกรายการเรื่องเล่าเนวี่ ชงให้คนต่อไปใครอยากให้เป็นใคร
นี่
อยากให้เป็นใครครับ
ตามเพื่อนเลยค่ะ
ใครอยากให้เป็นใคร
พี่โน่ครับพี่โน่
พี่โน่นะพี่โน่ก็เดี๋ยวเรานะเดี๋ยวเราทีมงานก็ลองติดต่อโน่กันนะว่าโน่ จะมาออกรายการกับเราไหม
ครับ
ช่วง คุยกันจะ
คุยกันจะ
นะครับสำหรับช่วงนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หายเจ็บเร็ว
พี่ป้อมไม่ถามพี่ตังอะ
ฮะตังเดี๋ยวรอทีละเทปทีละคนทีละคน
ไม่สัมภาษณ์พี่ตัง
ครับผมก็สำหรับวันที่ 18 เมษายนนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้นี่เองนะครับเรามีราชนาวีเรามีคิวเตะโตโยต้าลีครับ
แล้วพรุ่งนี้ ลีกครับเชฟเชฟ
พบกับ Air Force แต่พี่แมตช์กองทัพอีกแล้ว
แอร์ฟอร์สอยู่ดีหนึ่ง
อยู่ที่หนึ่ง
เราอยู่ไทยลีก
ครับ
ฮะ
สลับกัน ก็ เริ่มเตะนะครับเวลา 18:00
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นราชนาวีเรามีจัดรถบัสไป3คัน
3เลยเหรอ
3คันเหมือนเดิมครับออกจากสนามกีฬาราชนาวีเวลาบ่ายโมงตรง บ่ายโมงตรงนะครับก็แฟนคลับที่ร่วมเดินทางก็รักษาเวลากันนิดนึง
อยากไปค่ะ
เห็นรีบไปทางไหนดี
เป็นรถนักฟุตบอลสิคะ
ต้องมีแฟนเป็นนักบอลหน่อยนะ
ไม่มีค่ะแต่คาดว่าน้องก็คงอยากเป็น
โอ้โหถามน้องเขาไหม
เบา
ไม่เบาเท่าไหร่
เบาค่ะ
ก็เทปนี้ก็ยาวนานแล้ว
ครับ
ยาวไม่รู้ยาวไม่รู้ว่ามันสั้นลงหรือยาวขึ้นก็ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะว่าเราก็มั่วๆซั่วๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะเราต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เลิศมากในวิววันนี้ก็คือกิจการอาคารรับรองค่ะโดยท่านพลโทณรงค์นิลการท่านได้ อนุญาตให้เรามาถ่ายทำสถานที่สวยๆแบบนี้แล้วก็เชิญแขกผู้เข้ามาพักค่ะมาลงเล่นสระได้เปิดทุกวันค่ะ
ครับผมสำหรับเทป5
ครับผม
นี้เราก็เอาแต่เพียงเท่านี้นะครับน่าจะยาวมากแล้วล่ะ
คิดว่านะ
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าจะสั้นๆไม่เคยสั้นเลยอ่ะลาเลยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอายังเอายังเอายังจะช่วย
ที่วะ
เอาไหม
โดดไปนี่เจ็บขาเลยบอลเล็ก
ถ้าไม่มีของในกระเป๋าเลย
โดน
ตุ้มไปหัวพุ่งขอบ
กูว่าอยู่มันตื้น